สวัสดีครับแฟนแฟน เพื่อนเพื่อน แฟนคลับ Chailek Farm นะครับวันนี้เราก็มารีวิว นะครับ มะพร้าว น้ำหอมนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ หลังจากออกจั่นนะครับ มาสักระยะนะครับตอนนี้ก็เริ่ม คิดว่าน่าจะ มีลูก จับลูกนะครับ คิดว่าน่าจะจับลูกนะครับ ก็เริ่มเป็นลูกแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ โตไหมนะครับเรามาดูมาติดตามดูนะครับ นะครับ หลายจันเลยนะครับอันนี้ก็แทงจันใหม่ออกมาด้วยนะครับ นะครับ เราก็ เพิ่งให้ โรยเกลือไปนะครับต้นนี้โรยเกลือไป ป้องกันแมลงนะครับแล้วก็ เพื่อให้ธาตุอาหารมันพอนะครับ มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับโอ้ลูกน่าจะโตนะครับ อันนี้มีสี่ลูก อีกจันหนึ่งนะครับ แล้วก็แทงจันใหม่ออกมาด้วยนะครับ ต้นนี้เป็นยังไงต้นนี้เป็นจันแรกนะครับแทงจันแรก คิดว่าคงยังไม่จับลูกนะครับ แต่ต้นนี้แปลกๆนะครับว่ายังไม่เห็นจันที่สองตามมานะครับ เพราะเขาเพิ่งแทงจันแรกนะครับ เดี๋ยวคงจะเห็นจันที่สองตามมานะครับ นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับอายุ สามปี กว่าๆนะครับ ระบบ เราติดสปริงเกอร์นะครับแต่ช่วงนี้เพราะว่าเขาเริ่มจะ ออกลูกแล้วนะครับออกจันแล้วก็เลย ต้นนี้โอ้แทงจันอย่างสวยเลยครับ ต้นนี้ตอนแรกนะครับ มีด้วงเจาะนะครับพอดีเราแก้ปัญหาได้ทันนะครับ โดยเราค้นหาตัวด้วงเจอแล้วก็ทำลายนะครับแล้วก็ ใช้ลูกเหม็นนะครับ วางไว้ที่ ตามกิ่งของเขานะครับ ก็ได้ผลนะครับได้ผลนะครับตอนแรกด้วงลง สองต้นสามต้นนะครับผมแก้ได้ทันนะครับ โดยใช้ เราก็เจาะนะครับเจาะเข้าไปที่ รูที่ด้วงมันลงนะครับแล้วก็ฆ่าให้ตายเลยนะครับเอาเหล็กแทงเลยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ลูกเหม็นนะครับแล้วก็แล้วโรยเกลือนะครับ เอาเกลือหว่านนะครับ หว่านเพื่อไม่ให้แมลงมันมานะครับ ก็ได้ผลนะครับได้ผล ก็ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ถ้าเจอ ด้วงเจาะยอดนะครับ เราก็ ใช้ เหล็กแทงเลยครับให้ให้ด้วงมันตายก่อนนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาลูกเหม็นวางนะครับต้นไหนที่มัน ผมวางทุกต้นเลยนะครับ รู้สึกจะได้ผลนะครับตอนนี้ไม่มีด้วงแล้วนะครับ เราไม่มีด้วงแล้วอ่ะเราก็ติดสปริงอันนี้รุ่นอีก ตัวนี้ปีปีพอดีนะครับรุ่นนี้ นะครับ ปลูกเพิ่มนะครับโตแล้วนะครับ ก็ต่อสปริงเกอร์ให้นะครับ เป็นระยะระยะ มีต้นนี้นะครับที่ผมเอาด้วงไม่ทันแต่ตอนนี้น่าจะ นั่นแหละ ตอนแรกมดแดงนะครับเป็นมดแดงมาทำรังอยู่ต้นมันเลยนะครับผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับใช้หลายวิธี พอดีมีชาวบ้านเขาบอกว่าเอา เอาเอายาฆ่าแมลงนะครับเอายาฆ่าแมลงใส่ ผสมกับขนมปังนะครับมาหว่านให้มันกินนะครับ ตายยกรังเลยครับต้น ฟื้นเลยนะครับ ทั้งด้วงทั้งมดแดงครับต้นนี้ผมก็มันเป็นอะไรนักหนาต้นนี้ก็ตอนแรกนะครับนึกว่าจะตาย ไม่ตายนะครับ ก็หาดูก็ ตอนนี้เริ่ม น่าจะโอเคแล้วนะครับ ลูกลูกอาจจะโตนะครับ จะได้กินแน่แทงจันทร์ออกมานะครับ ก็ติดตามนะครับเพื่อนแฟนนะครับเพื่อนๆนะครับอยากดูนะครับ อันนี้ ปลูกใหม่ครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับอันนี้นะครับปลูกใหม่นะครับ ข้างล่างนะครับผม หมัก หมักปุ๋ยไว้เลยนะครับก็คือเอาปุ๋ยคอกนะครับผสม แกลบนะครับ ผสมวัชพืชนะครับฝังไว้ผมฝังไว้ประมาณสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ให้มัน ให้มันย่อยก่อนนะครับแล้วทีนี้ผมค่อยเอา มะพร้าวมาปลูกนะครับพอมะพร้าวมันจะแทงรากนะครับก็คิดว่า ปุ๋ยที่อยู่ข้างล่างมันก็จะย่อยสลายแล้วนะครับ ก็จะเป็นอาหารได้พอดีเลยนะครับไม่ต้อง ก่อนที่ จะเนี่ยนะครับผมจะ วิธีของผมนะครับก็คือจะเตรียม เตรียมหลุมมาไว้นะครับ โดยผมเอาวัชพืชลงก่อนนะครับเอาวัชพืชลงก่อนเอาปุ๋ยคอกลงแล้วก็ เอาต้นกล้วยนะครับที่เราเอาลูกมาแล้วนะครับมาสับสับสับใส่เพื่อให้มันย่อยสลายเร็วขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับไว้ใช้เวลาต้องอดทนนิดนึงนะครับ ให้มันคิดว่ามันย่อยสลายแล้วนะครับหรือว่าถ้าเป็นต้นไม้ที่มันออกราก รากมันโผล่ยากนะครับเราก็คิดว่าสักประมาณ เดือนหนึ่งมันจะออกรากนี้เราก็คิดว่าใช้ได้นะครับ ก็ปลูกปกตินะครับแต่ว่าอยู่ข้างล่างมันมีธาตุอาหารเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีกนะครับ เดี๋ยวมันเค็มนะครับ คือเราเราเตรียมเตรียมที่ปลูกให้ให้พร้อมที่สุดนะครับ เราจะได้ไม่ปวดหัวกับการ ดินเค็มดินไม่เค็มนะครับ เพราะผมเคย ตอนแรกผมไม่มีความรู้นะครับ ผมปลูกนะครับต้นไม้ผมมันน็อกนะครับเพราะว่าเรามาใส่ใส่ปุ๋ยตอนที่ปลูกนะครับเราไม่ได้เตรียมพื้นดินให้มันพร้อมนะครับ กว่าจะฟื้นตัวนะครับก็เสียเวลานะครับ อันนี้ฟื้นแล้วนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งของเรานะครับนี่คือลิ้นจี่นะครับตอนนี้กำลังแตกยอดอย่างสวยเลยนะครับ อ่านะครับ เป็นลิ้นจี่นะครับ ลูกอีสานนะครับจากนครพนมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็มาปลูก มะยงชิดนะครับนี่กำลังแตกยอดเช่นเดียวกันครับมะยงชิดเพิ่งลงยังไม่ถึงสองสัปดาห์นะครับแตกยอดแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีหมักนะครับ ผมหมักดินเอาไว้นะครับหมักหมักหลุมเอาไว้ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับผมหมักเอาไว้แล้วนะครับ เนี่ยอยู่ข้างล่างนี้ก็จะเป็นวัชพืชมีปุ๋ยคอกมีอะไรผมก็จะใส่เอาไว้นะครับ ให้มันเป็นปุ๋ยก่อนนะครับแต่ไม่ปลูกนะครับ รอเวลาให้มันย่อยสลายก่อนนะครับผมก็เอา เอาปุ๋ยคอกนะครับอันนี้เช่นนี้เหมือนกันนะครับปุ๋ยคอกลงไปเอาแกลบลงไปแล้วก็ เอาต้นกล้วยนะครับที่มันมีจุลินทรีย์นะครับต้นกล้วยมันมีน้ำนะครับลงไป ถมลงไปเลยนะครับพอเอาลงไปในหลุมแล้วทิ้งเอาไว้นะครับ เราคิดว่าเออมันน่าจะย่อยสลายแล้วนะครับเราเปิดออกดูก็รู้นะครับ ช่วงเราปลูกนะครับ อันนี้มะม่วงปลูกใหม่เช่นเดียวกันครับ มะม่วง นะครับ เราก็ จะได้ไม่ปวดหัวนะครับ อ่านะครับเราเป็นส่วนผสมผสานนะครับอันนี้ ลิ้นจี่นะครับเออกำลังแตกยอดสวยเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ทำคลิปนะครับถ้าสนใจนะครับ อ่ามะม่วงเนี่ย ใต้หลุมมะม่วงนี้ผมก็หมักไว้เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับแตกยอดแล้วนะครับ เอา ปุ๋ย เอาแกบเอาวัชพืชถมเอาไว้นะครับ เศษอาหารอะไรก็ได้นะครับวัชพืชนะครับ อ่าเป็นอาหารของพืชทั้งนั้นนะครับ ถมเอาไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเวลาว่างนะครับก็จะมา ตัดหญ้าให้กับ ต้นไม้นะครับ ผมขอขอบคุณ เพื่อนๆแฟนๆทุกคนที่ติดตามนะครับช่อง Chailek Farm นะครับเข้าไปดูได้นะครับเราทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ